O ja,
อืม
hulle het uiteindelik helmets begin uit. Goeie goed van Amerika af. Dit bied beskerming.
อ่ะนั่นแหละ
Wat gaan aan?
อ่ะนั่นแหละ จริงๆอยากจะจี้เอาบ้างเหมือนกันเพราะมันจะได้ไม่เปลืองกระสุนปืนเราไง มาพอดีดีมากล็อกเลยแล้วกัน พูดเลยดิ กูไม่รู้เรื่องล็อกคอ
Afrikaans is the lingua franca for mercs in that area. If you're going to get any information from interrogations, you'll need an interpreter.
ฟังไม่รู้เรื่องเว้ย อ่าฮะ โอเค เหลือไอ้นี่คนเดียว เก็บง่ายอยู่แล้วไอ้นี่ไม่ต้องห่วง บนหอคอยเหรอลงมา ลงมา ลงมา
Post captured.
นั่นแหละ ไปจับทุกคน ยังเสียดายยังถามข้อมูลเลยไม่ได้เพราะมันพูดคนละภาษาเนี่ยโอ้สุดยอด
The map has been updated.
ความลำบาก ดีมากนะดีๆขอบคุณมากที่ช่วยในการหาศัตรูให้
You gonna extract him?
อยากใช้ดีๆมากกว่าเพราะดีๆมันช่วยให้เราหาศัตรูเจอได้ดีกว่าพี่ชอบตรงนี้แหละมันหาได้ง่ายศัตรูมันอยู่ไหนบ้างรู้หมดอะ เก็บครับ มีย่งมีหญ้ามีสัตว์ป่า
He's coming too. Roger that.
สัตว์ป่าเราไม่ต้องเก็บกันได้มั้งเสียเวลาเลยเราค่อยมาเก็บทีเดียวได้สัตว์ป่ามันหาทีหลังได้ใช่ไหม ไม่ต้องไปรีบหากันตอนนี้ก็ได้ ไปกลับรถดีๆ รถเรา ไปกันเถอะ ขับรถมันก็ดีไงขับรถมันเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถฟูตอนรถแล้วเอารถมาได้ด้วยจะดีมากเลยแต่พอดีว่าตอนนี้มันทำไม่ได้ไงฟูตอนรถไม่ได้ตอนนี้ อยากให้ดีๆมึงช่วยหาศัตรูให้เจอก่อนได้ไหมกูกลัวเนี่ย
The Pinda oil field is the property of Saner, South African
Extraction
อ่าฮะ
Natural Resources.
arrived at Mother Base.
Saner drills oil wells wherever they can throughout that region.
โอเค
And when the oil dries up,
อ๋อ ได้ของมาแล้ว แล้วคาร์ดก็เล่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ
they abandon the facility.
ไอ้
But it's only a matter of time before the aging equipment starts leaking crude.
ที่ปั๊ม น้ำมันนะฮะ ที่เป็นอะไรนะ เป็นโรงงานปั๊ม น้ำมัน
That means United's takeover is the perfect cover for Saner.
ทางไหน วะเดี๋ยว
Now we can blame the spill on a bunch of oil thieves.
ทางนี้ถูกแล้วโอเค
However you look at it, Saner's far from squeaky clean.
นะฮะ ก็ยังว่าเราก็ต้องไปทำลายปั๊มน้ำมันอะ อะไรอ๋อ animal โอเค ตัวอะไรวะ ตัวอะไรอะอยากไปจับหน่อยได้ไหม
Clouds approaching.
มันคือตัวอะไรอะ ตัวอะไรวะ ม้าปะเนี่ยเอ้ยลานี่ว่ะใช่ไหม เออเอามาสักตัวแล้วกัน โอ้มีเพียบเลย
Marker placed.
ดีมากเก็บ
Marker placed.
พี่จะกด mark ทำไมวะเนี่ยพี่กดผิดนะเนี่ย พี่กดผิดพี่กด mark มันทำไมวะเนี่ย ไปกดไอ้ mark เอ้ย
Marker placed. Marker removed. Marker
เออ marker รีมูฟออก
removed.
โหได้เพียบเลย <laughs> เก็บครับแหมสวนสัตว์ช็อปเปอร์คุงต้องแบบต้องมาก่อนครับสำคัญมาก อ่ะ ไปให้หมด ไปให้หมด
That used to be a settlement, but now it's burned to the ground.
<laughs> คงได้ใช้ นี่มันหมู่บ้านโดนเผาเหรอเออ หมู่บ้านโดนเผานี่ว่ะ บ้าสงครามมันโหดร้ายซะเหลือเกิน นั่นตัวอะไร นกเหรอ อ๋อนกเฮ้ยเอาได้ไหมเก็บมาได้ไหม
Charred remains. Probably the villagers.
อ๋ออะไรนะเป็นอะไรนะอีแร้งกินเนื้อของคนในหมู่บ้านที่ตายแล้วใช่ไหม ก็กินซากศพอะแต่กูจะเอาอะกูไม่สนกูพอใจ โอเค ไป ฮะ อ๋อดีด็อกนึกว่าตัวอะไรโอเค ไอ้แล้วก็เล็งตั้งนานมาดีด็อกกลับขึ้นรถดีกว่า เราอยู่ดีๆก็เปลี่ยนเรื่องมาจับสัตว์ซะงั้นน่ะแหมสุดยอดเลยช็อปเปอร์คุงเนี่ย ไม่มีทางหรอกที่จะเล่นแบบตรงๆ หาจับสัตว์ไปเรื่อย สไตล์พี่อย่างนี้แหละ มาไปกันเถอะ ฮะ ไป พี่ก็ลืมเปลี่ยนชุดให้มันเข้ากับดีๆนี่หว่าจะว่าไปลืมช่างเถอะพี่ว่าชุดนี้ก็เท่ดีแล้ว ชุดทหารลายพรางมันเท่ตลอดอยู่แล้วพี่ว่า โอเคอีก100 กว่าเมตรก็คือตรงไปนี่แล้วก็เลี้ยวนี่ก็ถึงแล้วใช่ไหมโอเค เดี๋ยว mark ไว้ก่อน ตรงนี้เราจะลงรถตรงนี้แล้วก็เข้าตามเส้นทาง
Marker placed. Marker placed. Marker placed.
mark ไว้ก่อน mark ไว้ก่อน จริงๆไม่ต้อง mark อะไรเพราะพี่ขับไปงั้นแหละไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายอยู่แล้วปิดไฟด้วยเดี๋ยวเขารู้เรามา
Enemy presence detected. The map has been updated.
ถึงแล้วสินะ
There it is. The oil facility. To stop the leak, you need to shut down the oil transfer pump
Extraction arrived at Mother Base. You have
ฮะต้องปิด
and destroy the
arrived at your
อะไรนะปิด
oil-to-water
destination.
oil ทันไออะไรนะที่เครื่องปั๊มน้ำมันนะฮะ
separator tank. Details are on your iDroid.
Enemy presence detected.
หรือทำลายทิ้ง โอเค
The map has been updated.
เฮ้ยใครอะ
Analysis complete.
อ๋อทหาร ศัตรูมันมีการใช้แว่นจับความร้อนด้วยนะคือมันจะเห็นเราแบบแวบๆๆแล้วก็ไล่ยิงเราเออ คอยมาเดินตามดูว่ามันคืออะไรเงี้ยเออ เข้าใจทำดิ เห็นแล้วแม่งน่ากลัว เนี่ยพาดีด็อกมาดีงี้แหละ
Analysis complete.
โอ้โหมีส่องไฟจากระยะไกล
Analysis complete.
ถ้าพี่ขึ้นที่สูงแล้วสไนเก็บมันก่อนจะดีไหม ไม่มันก็ส่องไฟเห็นเราอยู่ดี คิดหนัก ที่เก็บเสียงก็จะแตกแล้วที่เก็บเสียงคืออยากให้มันพกสำรองสัก 4-5 อันนะจริงๆที่เก็บเสียงอ่ะจะดีมากเลยแหม เดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตกนั่นแหละที่เก็บเสียงเราอ่ะ โอเค ถ้ายิงนี่ มันจะแตกคือทั้งฐานแน่นอนพี่ว่า มันจะเข้าไปยังไงดีวะ คิดหนักไว้แบบโอ้ เอาไงดีวะจะเข้าฐานยังไงดีวะมันมีคนโอ้โหดูดิ เหมือนไอ้บุกตอนโอตาคอนเปียบอะโคตรยากอะศัตรูแม่งโคตรเยอะอะแล้วอยู่ที่สูงระยะไกลไม่มีเก็บเสียงด้วยเรา ปีนเข้าได้ไหม โอเค ได้ปะปีนเข้าได้ไหมปีนเข้าไม่ได้ แต่คานเข้านี่ได้อ้าวเอาสิ ลองดู มันต้องมีอะไรมันต้องลองใหม่ๆบ้างเผื่อจะมีเจ๋งๆให้เราได้ลองทำดู ถ้ามันจะเล่นแบบตามแผนการมันก็ง่ายไปต้องลองแอบดูบ้าง ไม่ติดเออนั่นแหละ เปลืองเฮี้ยๆ โอเค มันสว่างจังมันเปิดไฟทั่วฐานเลยแม่ง โอเค enemy อีกแล้วดีด็อกเจอบ่อยจัง มันเห็นเว้ย โอเค
Analysis
ใส่หมวกอีกแล้วเหรอ ให้ตายเถอะ ไปตรงนู้นก่อนแล้วกัน
Analysis. The map has been
That's the oily water separator tank.
ใส่หมวก
Analysis complete.
One of the targets.
ใส่หมวกคนนี้ใส่ หมวกคนขวาใส่หมวกคนซ้ายไม่ใส่
Take it out.
โอเค โอ้มีคนหนึ่งเหรอ โอ้ยข้างหน้านี่ก็มีคนหนึ่งเว้ย <laughs> เกือบแล้วแหม เฮ้ยตัวปลอมนี่หว่าเย็ดเด้ มีมาหลอกกันด้วยอ่ะโห ซาด มีเล่นอย่างนี้ด้วยเหรอโหดนะเนี่ยโหดนะเราเนี่ย
Het jy uitgevind wie is verantwoordelik vir die Fulton ontvoering? Nee, daar's gerugte dat dit die plaas
ทำไมถึง ทำกับฉันได้
maar nog geen bewys nie. Hoofkwartier sê as jy iets sien wat lyk soos 'n Fulton ballon, skiet dit. Skiet die ballon, die ou kan nêrens heen gaan.
อ่า
Eenvoudig genoeg, hè? As jy iemand sien wat gevoelten mik blerrie.
อ่ะตัวปลอมเรานี่แหละ
Moenie beweeg.
<laughs> ยกมือขึ้นใครเห็นข้างหลังเรา ข้างหลังเราใครเห็น ผลักอันนี้ไปก่อน ใครเห็นวะข้างหลังเราเนี่ย ไอ้คนไหนไอ้คนที่เดินลงมาป่ะ ไอ้นี่ใช่ไหมเดินลงมาโอเค
Analysis complete.
เก็บไปแล้วกันทั้งนั้น โอเค อีกคนหนึ่งเห็นละ
You gonna extract him?
โอเค มันรู้แล้วเพื่อนมันโดนขโมยโดนพาตัวไปแต่ช่างมัน เรารีบไปดีกว่ารีบจัดการให้เสร็จแล้วรีบไปดีกว่าเดี๋ยวมันกว่าจะเดินลงมาอีกตั้งนาน พี่เชื่อว่าเราทำได้ พี่เชื่อว่าเราทำได้ โอเค
Destroy that separator tank.
ให้ ทำลายอ่ะ
You'll need to use explosives. Got any C4?
ต้องใช้ C4 ปิดเฉยๆไม่ได้อ่ะต้องทำลายทิ้งเลยอ่ะ โอเค งั้นก็จัดไป
All right, you planted the C4.
กูให้2ลูกเลย แล้วกัน
Don't set it off until you're at a safe distance.
โหมากันเพียบเลยเฮ้ยอะไรนักหนาเนี่ย โอ้ มากันทั้งฐานเลยเหรอจะดีเหรอ ไปยังไงดีวะเราหาทางไปอื่นไม่ถูก เฮ้ยแป๊บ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 
If you need to pass the time, go ahead and smoke that cigar of yours.
ดูดิมันมากันเพียบเลยอะ เค แล้วดีด็อกไปไหนเนี่ย ดีด็อกอยู่ไหนเนี่ยจะว่าไปหรืออยู่กับเรา คือพี่จะกดระเบิดไงตอนนี้พี่จะกดระเบิดแล้วดีด็อกไปไหนละ อ๋อใช้ระเบิดไม่ได้โอ้โถต้องออกจากถังถึงใช้ได้อะ โอเค ไปยัง ไปแล้ว ฮะมีคนลงมาใช่ไหมมีปะไม่มีนี่หว่ามันอยู่ข้างบนเรา โอเค เอาละออกไปดีไหม <laughs> ลุ้นว่ะออกไปดีไหม ประตูอยู่ไหนบ้างเนี่ย อ๋อไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอเคโอเคโอเค ออกไงเนี่ย โอเค อ่าฮะ เกิดอะไรขึ้น ฮะเกิดอะไรขึ้น What เฮ้ยเดี๋ยวนี่อะไรเนี่ยพี่ก็กดระเบิด อะไรอะ โอ้ บึ้มอุ้ยระเบิดโอ้ระเบิดโอ้ระเบิดโอ้โอ้สวยแล้ว โอ้โหแม่งมากันหมดเลยเหรอ เดี๋ยว เชียร์แล้วไง
Extraction arrived at Mother Base.
Great. You destroyed the separator tank. Now you need to stop the oil transfer pump.
เอาไปพังอีกอัน หนึ่ง เชีย อ๋อมันเลยวิ่งไปกันตรงนู้นหมดใช่ไหม บ้า แล้วดีด็อกอยู่ไหนเฮ้ยดีดีเป็นไรเปล่า ออกมาได้ไหมน่ะ ดีดีออกมาไม่ได้บั๊ก What the fuck ดีดีเอ้ยมันมาแล้ว ดีดีออกมาไม่ได้อ่ะอ้าว ชิบหายแล้ว โอ้โหไม่มากันสองคนด้วย อ่ะนั่นแหละ เอ้าสวยแล้ว ที่เก็บเสียงแตกแล้วชิบหายแล้ว
Analysis complete.
เอาไงดีวะ เรามีสูตรระเบิดควันใช่ เทคนิคระเบิดควัน ทุ่ม
Good. You're away from the C4. Any sign of the enemy? Be sure to time the explosion carefully.
ทุ่ม ล็อกทุ่ม แล้วดีๆจะออกมาไงอ่ะดีๆแม่งติดอยู่ข้างในนั้นน่ะ เฮ้ยออกได้ด้วย เมื่อกี้เห็นไหมดีๆแวบๆขึ้นมา ดีๆแม่งลอยได้เอ้าดีๆสนุกแล้วดีๆ
Subject on board. Leave the rest to us.
โอเคซึ่งตรงนี้ปลอดภัยพี่คิดว่าพี่จะ resupply ก่อน
Supplies requested.
ดีๆมาดิเฮ้ยอะไรใครเห็นอีก
He's coming too. Roger that.
แม่งตาดีทุกคนเลยเว้ย ดีๆออกมาได้ไหมดีๆมึงอย่าติดอย่างนั้นดิ
Supply drop complete.
เดินมาดูสินะ โอเคจะไปอีกปั๊มหนึ่งยังไงอยู่ตรงนู้นใช่ไหม น่าจะต้องลงทางนี้แล้วก็เดินอ้อมไปพี่เชื่อว่าอย่างนั้น มันปลุกเพื่อนมันละ เย็บเปียกเย็บเปียกอะไรของมัน โอเค ฮึบ อ่ะ ดีๆออกมาได้ไหมเนี่ยดีๆถามจริงเหอะออกไม่ได้จริงดิ อ๋อจริงปิดตรงนี้ก็ได้นี่หว่า ใช่ไหมเออจริงปิดตรงนี้ก็ได้ ต้องทำงานทั้งที่ไม่มีดีๆอะจังหวะนี้พี่ว่า โอเคจัดไป
You gonna extract him?
โอเคโอเค อ๋อมันจะมาเปิดไฟสินะ จับทุ่มทุ่มอย่าพึ่ง ดีมาก มาทีละคนต้องเก็บทีละคนอย่างเงี้ย จะขึ้นไปตรงนั้นยังไงวะ ดีๆไม่มาไม่ได้อะดีๆ ถามจริงเถอะ ดีๆแม่งติดอ่ะเอ้าชิบหายละ
He's coming too. Roger that.
นี่จะเห็นป่าวะ กลัวไอ้เนี่ยเห็นไอ้ตัวเนี้ยจะเห็น ถ้าเดินไปถ้านั่งไปมันจะเห็นพี่ว่ามันเดินดูมันดูอย่างนี้แล้ว คลานไปแล้วกัน ทั้งฐานแม่งวิ่งกันตอนนี้ทั้งฐานแม่งวิ่งกันวุ่นอ่ะรู้สึกบอกตรงพี่ว่าชีวิตมันซวยมากอ่ะมันวุ่นมากอ่ะตอนนี้ โดดไหมวะ เอาเดี๋ยวมันหลับเองแล้วกันปล่อยเดี๋ยวมันหลับไป นั่นแหละดีมาก คือยิงให้มันหลับเฉยๆไม่ได้กายแม่นว่าต้อง headshot หรอกให้มันหลับให้ได้ก็พอ ละ
You have arrived at your destination.
ดีดี ดีๆไม่มาจริงด้วยอ่ะดีๆทำไมทำกับพี่อย่างเงี้ย เชี่ย โอเค ปั๊มอยู่ไหน ปั๊มอยู่ฝั่งนี้ เอามาอ้อมาแล้วมาอยู่ดีมาก ถ้านึกว่าจะไม่มาซะแล้ว อ๋อปั๊มอยู่ตรงนี้ใช่ไหมกูอยู่ข้างบนนี่วะ โอเค โอเคมันคุ้มกันฐานกันมันเลยไว้ตอนนี้ โอเค อ๋อมันจะเจอเพื่อนที่หลับใช่ไหม ยกมือขึ้นเสร็จ อ่ะ ไปจับทางนั้น เสียงมันก็เตือนตลอดเลยแบบศัตรูมาศัตรูมาเนี่ยไง
There's the transfer pump control room.
The map has been updated.
อ๋อเนี่ย
The emergency stop button is probably inside it.
เป็น emergency stop button นี่ไงปิดเลย เป็นปุ่มหยุดฉุกเฉินนะ ตรงนี้เนี่ยไม่น่าศัตรูมันยืนรอตรงนี้มันที่แท้จริงจะมีอันนั้นเฉยๆมันจะอะไรนะ อ๋อนี่ไงมันเป็นน้ำมันนะน้องมันถ่ายน้ำมันลงน้ำเพื่อให้คนกินไม่ได้ มันเป็นแบบการสงครามการธุรกิจกัน เรามาปิดปั๊มให้เรียบร้อย ศพเหรอ เฮ้ย
Huh?
โอ้ศพนี่ว่ะเยี่ย
Please. Why?
ศพทั้งนั้นเลย ไม่ใช่น้ำมันนี่ว่ะมันศพนี่ว่ะศพเน่าโอ้
Oil transfer pump shutoff confirmed.
Extraction arrived at Mother Base.
Objectives complete.
Mission
Object complete
But the enemy has tightened security.
info has been updated.
Get out of there ASAP.
ออกมาให้บอกมาให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ ASAP มันเป็นทหารปลอมตอนนั้นบอกตรง ออกเรากลับทางเก่าแล้วกันตอนออกแล้วกันเนาะ กลับฝั่งนี้แล้วกัน เออฮึบปึ๊บเกือบ ลงน้ำไปด้วยกันแล้วไหมล่ะ
What's with that corpse?
ศพนั้นมันคือ อะไร กัน
It sank to the bottom.
มันจมอยู่ใต้น้ำ คืนนี้ได้ไหมจะว่าไป โอเคขึ้นได้ไป โว้ยเข้ามาแล้วต้องออกเลยนะแม่ โอเคเดี๋ยวนะเราจะออกใกล้สุดได้ตรงไหนบ้าง ใกล้สุดฝั่งนี้ พี่ว่าเราขับรถหนีดีกว่าเรามาไงเราขับนั่งรถกลับดีกว่าพี่ว่า น่าจะเป็นทางที่ดีสุดเพราะว่าถ้าเรียกฮอเราถ้าเรียกฮอต้องไปฝั่งนู้นไงเราไม่อยากไปเรามาฝั่งนี้แล้วเราก็กลับฝั่งนี้ดิ คือเคลียร์ทหารฝั่งนี้ไปแล้วก็ต้องเคลียร์ก็จัดการ โอ้ shit
Analysis complete.
Walker gears. What are they doing there?
Walker Gear มาที่ได้ไงเนี่ย โอเคมี Walker Gear ด้วย
Caution, rain approaching.
มีฝนกำลังจะตกดีมาก จะได้ซุ่มง่ายๆ โด Walker Gear ซะดีไหมเนี่ยแหม โดแล้วขับแต่ดีๆก็นั่งไปกับเราไม่ได้นี่หว่าลืม แล้วก็ฟูตอนดีๆกลับแล้วก็ขี่ Walker กลับจะได้เป็นของเราไหมว่าจะว่าไป ลองดูดีกว่าพี่ว่า จัดไป ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าในเวลาเราโด Walker เซ็งดก
Analysis complete.
เรียบร้อย เสร็จครับ Walker มึงเป็นของกูแล้วครับ มึงจงรู้ไว้ว่า Walker มึงเป็นของกูแล้วนะจงรู้ไว้ จงรู้ไว้ซะ ไม่โดนเว้ย เออนั่นแหละ เราจะส่งดีๆกลับไงจะว่าไป ไอ้นู่นเหมือนมันจะเห็นเราแฮะ
He's coming too. Roger that.
ช่างมันดีกว่าพี่ว่าพี่ขึ้นดี Walker แล้วไปดีกว่า อ่ะฮะ ฮ่า ไปแล้วครับงานนี้ <laughs> ไปละ ไม่ต้องพึ่งรถแล้วมั้ง หรือขับรถดี มีปืนอะไรบ้างอ๋อเรามีแค่ปืนพกอ๋อนี่เราเล็งเองใช่ไหม
Extraction arrived at Mother Base.
เรียบร้อย ต้องไปไกลไหมเนี่ย วุ้ไกลว่ะ เราส่งดีๆกลับไม่ได้จริงดิ ขอลองดิแบบคืออยากส่งดีๆกลับมันไม่ได้อะ Supply Buddy Support Dismiss D-Dog นี่ไงเนี่ยโอเค ไปเราก็วิ่งไปของเราเองแล้วกันเก็บ D-Dog ไป เราจะวิ่งไปเลยไงเราเผื่อเราจะได้อันนี้มันเป็นของเราด้วยตอนออกจากแมปใช่ไหมลองดู
Buddy departing area of operations.
พอเห็นเขาบอกว่าไอตัว Walker Gear นี้เราต้องอะไรนะต้อง จะได้ก็ต่อเมื่อเราต้องไปขโมยมันมาถึงได้ใช่ไหมเนี่ยจะได้พาออกจากแผนที่ถึงยังเนี่ย เยดเด้อย่างไกล500
Marker placed.
เมตร เร็วกว่านี้ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะชนกูเหรอ มีเรื่องนะเว้ย ถีบอ้อมีถีบด้วยเว้ย ถีบถีบถีบ ถีบ <laughs> ตายป่ะ ตายป่ะเนี่ยหรือ stun เฉยๆ stun อ่ะงั้นก็เอากลับทั้งนั้น เล่นบ้าเล่นบอลของพี่เนี่ยอ่ะไปเรียบร้อย ไป ขึ้นดี Walker แล้วไป400 เมตรไม่ไกลหรอกแค่นี้ นะก็โอเคก็นั้นก็คุยกันแล้วกันระหว่างพี่เดินไปแล้วกันเนาะก็คุยกันนิดนึงก็เรื่องของ Metal Gear ภาคนี้ก็อะไรนะเป็นภาคสไตล์ของโคจิมะใช่ไหมที่เขาบอกกันมาแล้วก็ น้องคนไหนที่สงสัยว่าอะไรนะมันเนื้อเรื่องแล้วทำไมแขนถึงขาดสเนกตัวจริงแขนขาดไหมแล้วภาคต่อไปมันเป็นภาคไหนภาคต่อไปจริงๆแล้วจะเป็นภาค Metal Gear ภาคแรกนะผมคือบนเครื่อง Famicom เป็นกราฟิก8 บิตอะ Metal Gear ภาคแรกอะ เข้าใจไหมคือ Metal Gear จริงภาคแรกชื่อ Metal Gear แล้วก็ชื่อ Metal แล้วภาค ไอภาคต่อชื่อ Metal Gear 2 Solid Snake เสร็จแล้วเป็น Metal Gear Solid เข้าใจไหมเออคือมันเป็นอย่างนี้มันนับภาคอย่างนี้มันไม่นับแบบเป็น Metal Gear 1 Metal Gear 2 Metal Gear 3 ไม่ใช่นะครับผม มันเป็นภาค Metal Gear Metal Gear 2 Solid Snake Metal Gear Solid Metal Gear Solid 2 Metal Gear Solid 3 Metal Gear Solid 4 Metal Gear Solid Peace Walker Metal Gear Phantom Pain นะมันอย่างเงี้ยนับอย่างนี้นะครับ ผม
You have arrived at an exfiltrated hot zone.
All right, you're out of the hot zone.
ไป leave hot zone ไป
No enemy forces in pursuit. Mission complete.
ศัตรูไม่ตามแล้ว mission complete เย้ complete อู้หู เรียบร้อย
Extraction arrived at Mother Base.
extraction deploy บวก 40,000ได้ Walker Gear แล้ว ใช่เนี่ยได้
Development project has been added.
Walker Gear ด้วย Animal เก็บ Heroism บวก30 อุปกรณ์ปืนพร้อมของพร้อม Gatling gun โอ้ สุดยอด
Yes, mission complete.
Mission complete บอส
Boss, that was exceptional.
นี่แหละที่หวังไว้เลย เอโอ้ สุดยอดที่ rank กัน rank สูงเหมือนกันฮะ GMP มาเพียบ ความเท่มาเยอะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า สนุกอ่ะ คือมันไม่ได้ยากเกินไปแล้วก็ไม่ได้ง่ายเกินไปนะ มันมีความยากในตัวมันว่าต้องทำยังไงถึงจะหลบศัตรูได้ศัตรูมีเยอะศัตรูใส่หมวกศัตรูใส่เกราะไงต้องระวัง โอ้ยสุดๆจริงน้อง แต่สนุกไงมันแบบมันต้องคิดไงมันไม่ใช่ว่าเออเข้าไปก็ฆ่าแม่งให้หมดอ่ะไม่ใช่ไง มันต้องคิดวิธีการเล่น เรียบร้อย
Boss, we took another look into Saner, the owner of the oil field.
บอส ดูนี่สิฮะจาก SANR ฮะ
They were behind what happened.
พว กเขาเนี่ยอยู่เบื้องหลังพวกเขาจ้าง PF Private
They hired the PF, not UNITA. They restarted the facility all the while pretending they were the victims.
Military ใช่ ไหม อ่าฮะ ไม่ใช่ UNITA อ่ะฮะไม่ใช่
Another thing, Saner's Johannesburg head office
UNTA อ่ะฮะ อ๋อ
is just a room in a multi-tenant building.
SA ไอองค์กรเนี่ยมันเป็นอยู่เบื้องหลังไอ
Company's essentially non-existent.
SANA เนี่ยอยู่เบื้องหลังของศพ
3 years ago, that investment fund stepped in and started gutting it through a series of mergers and sell-offs, and
ที่มันอยู่น้ำฮะเมื่อ 3 ปี ก่อนนะฮะ พวก เขาได้อะไรนะได้รับเงินทุนสนับสนุน
get this, the fund itself no longer exists either.
แต่ว่าเงินสนับสนุนตอนเนี้ย เงินสนับสนุน
It's a shell corporation,
ตอนเนี้ยมันหายไปแล้ว ฮะ
meaning someone is just using Saner's name from the shadows.
หมายความ ว่ามีใครบางคนที่ขโมยเงินโดย ใช้ชื่อของพวก SANA นะฮะพวก
But what about those strange corpses?
SANA เนี่ยมัน แก้มานะ
What the hell were they doing over there?
ฮะ มันเกิดขึ้นได้ยังไงกันเนี่ยอ้าวน่าสนใจมาก เข้าใจไหมฮะก็คือว่ามีอะไรนะไอองค์กรที่ทำสงครามเนี่ยได้รับเงินทุนมาเพื่อที่จะทำสงครามนี้แต่ปรากฏว่าเงินทุนหายไปใครเอาไปทำใครเอาไปใช่ไหมอาจจะเป็นไซเฟอร์ก็ได้ติดตามกันต่อไปดีวอลเกอร์มาแล้วเย้
Hey!
เฮ้ย
Snake!
สเนก
I've customized a walker gear just for you.
ฉัน สามารถสร้าง Walker Gear สำหรับนายได้นะ
It features a silent running system, great for infiltration missions,
ฮะ มันมีความสามารถในการวิ่ง แบบ silent ได้ด้วย แล้วก็ เหมาะสำหรับอะไร
and you can also summon it to your location.
นะการ infiltrate แอบเข้าไปบอกได้ เลย
I've taken the liberty of calling it the D-Walker.
จะเรียกว่า D Walker ก็แล้วกัน
It's armed with a suppressed tranquilizer gun.
ไม่คิดชื่อเลยเนาะ อ๋อมี supply มีเป็นอะไรนะมีเก็บเป็น supply สำหรับ suppressor gun ได้ด้วยฮะสำหรับปืนเก็บเสียงได้ด้วยอ่ะลองไปใช้ดู
If you want to add other weaponry or upgrade the chassis, give the order from your iDroid.
D-Dog ได้ command เห่าแล้ว เย้สุดยอด มาไม่ธรรมดา ข้าวของมาเพียบ thank you very much <laughs> สนุกอ่ะยิ่งเล่นยิ่งมันอ่ะมันได้ทำนู่นทำนี่มันสนุกดีพี่ว่า เรียบร้อยอ๋อ
Side Ops list updated.
Boss, I've updated the mission list.
Mission list updated.
อัปเดต mission ให้แล้ว
You received a new job offer.
It doesn't seem connected to Cypher or Skullface at all.
Legendary Gunsmith ฮะ
But if it goes well, we may get an Afrikaans interpreter. The details are on your iDroid.
โอ้ภารกิจเสริมมาเพียบเลย
Detected.
อ๋อนี่คือ แผนที่ใหม่ใช่
The map has been updated.
ไหมนี่คือไม่ใช่ไอ้นั้นนี่หว่าใช่ไหมมันไม่ใช่ map อะไรนะไอ้อัฟกันแล้วนี่หว่านี่มันอยู่แอฟริกาใช่ไหมตอนนี้ใช่ป่ะ ไซออฟ นี่ไงมันมี2ที่ใช่ไหม แต่ที่นี่ที่อัพที่แองโกลานี่มีภารกิจอยู่3ชิ้น Extract Prisoner Material Container กับ Gunsmith ทำ Gunsmith ก่อนดีไหม
Marker placed.
Marker ไว้ก่อน โอเคซึ่งเดี๋ยวจบเท่านี้ก่อนแล้วกันอย่าลืมชอบก็ like Subscribe Facebook ที่ไหนเจอกันใหม่พน้าผมสวัสดีครับผมแชะโอเคไปแล้วเดี๋ยวกลับมาต่อ part หน้าภารกิจเสริมเช่นเคย